สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแวมนะคะ ในมุมมองดัชนี วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ 14 สิงหาคม เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่กันแล้วนะคะโหเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าสัปดาห์นี้นะคะ แนวโน้มเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แล้วก็จากสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะ แท่งเทียนของ week นะคะ ปิดอย่างไรกันบ้าง จะบอกว่าแท่งเทียนโดยเฉพาะใน time frame ใหญ่ๆเนี่ยสามารถบ่งบอกอะไรเราได้หลายอย่างเลยนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถคาดการณ์ภาพกว้างนะคะ ที่จะเกิดขึ้นได้ นะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกราฟกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะเดี๋ยวแบมขออนุญาตเริ่มที่ตัว DE ก่อนเนาะ DE 30นะคะ มาดูที่แท่งเทียน week กันนะคะ ก็คือแท่งนี้นั่นเอง นี่ ซูมให้ดูนะคะ จะเห็นว่าแท่งเทียนของ week ที่แล้วนะคะ ปิดเป็นสีแดงนะคะ แต่ว่ามีไส้เห็นไหมคะ ไส้เทียนเนี่ยทั้งข้างล่างข้างบนเนี่ยยาวพอๆกันเลย แล้วก็เนื้อเทียนมีอยู่นิดเดียว แบบนี้ก็คือเป็นลักษณะของแท่งโดจินั่นเอง ซึ่งบ่งบอกอะไรบ้างนะคะ บ่งบอกว่า ราคาเนี่ยยังมีการลังเล มีความลังเลระหว่างการซื้อการขายอยู่ว่าเอ๊ะ จะขึ้นต่อดีนะหรือว่าจะลงเลยดีไหมนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่แท่งเทียนปิดลักษณะแบบนี้บ่งบอกว่าแรงซื้อแรงขายยังพอๆกัน ก็คือเขายังเลือกทางไม่ได้นั่นเอง หรืออีกนัยหนึ่งก็คือเป็นการพักตัวนะคะ ดังนั้นเนี่ย แท่งเทียนในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะคะ ก็คือสัปดาห์นี้นั่นเอง ก็ยังบ่งบอกอะไรได้ไม่ชัดเจนมากนะคะ แต่ถ้าดูจากแท่งก่อนหน้าเนาะที่โอ้โหเขา drop ลงมาแรงเนี่ย ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันที่เขาจะพักตัวแล้วลงต่อหรือเปล่าซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราต้องดูกันนะคะทุกคน แต่ว่าเทรนด์นะคะสำหรับเทรนด์ของ week เนี่ยยังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะ ซึ่งนะคะยังไม่ได้เสียเทรนด์อะไรเลยนะคะ นี่ตรงนี้ปุ๊บถ้าเขาจะเสียเทรนด์นะคะ เขาจะต้องหลุด swing low นี้มาให้ได้ก่อน ซึ่งราคาต่ำสุดก็จะอยู่แถวๆ15558นะคะ หรือ 15560แถวๆนี้นะคะ ก็คือถ้าหลุดตรงนี้ก็คือจะหลุดแนวรับบริเวณนี้ด้วยนะคะ ก็จะทำให้ เทรนใน week เนี่ยค่ะเกิดการเสียเทรนด์บ่งบอกว่าเฮ้ยมีโอกาสที่จะลงได้ ซึ่งถ้าหลุดตรงนี้มาเนี่ยเจอกันอีกทีตรงนี้เลยนะคะ นี่ demand นี้ โหอีกไกลพอสมควรเลยนะ เป็นของ week นะคะ ถ้าหลุดมาได้เนี่ยโหเราอาจจะได้มองเป็นหน้าเทรด sell กันระยะหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยมีระยะให้เล่นเป็น 3,000 กว่าจุดเลยนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นภาพใหญ่ของ week นะคะ ทีนี้มาดู day กันบ้าง Time Frame Day นะคะสำหรับ ศุกร์ที่ผ่านมาเนาะก็คือแท่งนี้นะคะก็คือปิดเป็นสีแดงนะคะสามารถทำราคาต่ำสุดเนี่ยต่ำลงแล้วก็ทำ high ต่ำลงด้วยนะคะบ่งบอกว่าแรงขายยังเข้ามาอย่างต่อเนื่องหลังจากที่เขาเนี่ยขึ้นไป test แนวต้านตรงนี้แล้วก็ไม่สามารถผ่านได้นะคะแถวแถวบริเวณ16 100 1690แถวๆนี้นะคะเนี่ยเห็นไหมคะไม่สามารถผ่านได้นะยืนไม่ได้แล้วก็กลับปรับตัวลงมาเรื่อยๆเลยนะคะก็มีโอกาสมากที่จะปรับตัวลงต่อนะคะ แต่ว่า day เนี่ยตอนนี้นะคะยังติดอยู่ที่ demand นี้ทุกคนจำได้เนาะเป็น demand นะคะที่ราคาเคยมา test แล้ว1รอบแล้วก็ขึ้นไปเจอกับแนวต้านแล้วก็ไม่ผ่านนะคะภาพใหญ่เขาก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบนี้นั่นเอง แล้วก็ ถ้า ราคาเนี่ยหลุดชนะ demand นี้ลงไปได้นะทุกคน day เนี่ยเขาจะกลับมาเป็นขาลงอีกครั้ง คือถ้าหลุด low เนี้ยกลับมาตีลงได้นะแต่ถ้าจะให้ชัดเจนเลยควรจะหลุด demand นี้นะคะหรือหลุด swing low นี้ไปเลยนะคะเราถึงจะมอง ขาลงได้อย่างเต็มตัวเนาะแต่ว่าตอนนี้นะคะเขากำลังจะกลับมา test demand นี้อีกครั้งหนึ่งดังนั้นถ้าเราจะ buy ตรงนี้นะคะตรงนี้สัมผัสแรกเนี่ยใช้ไปแล้วตอนนี้โซนไม่แข็งแรงแล้วถ้าเราจะมาเล่น buy ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องรอให้มี pattern ในการกลับตัวที่ชัดเจนนี่อย่างเช่น QM buy แบบนี้เราถึงจะกลับมามองหน้าเทรด buy อีกครั้งนะคะ โอเคอันนี้ก็คือ time frame day เนาะซึ่งเทรนเขาเนี่ยก็คงยังคงเป็นเทรนขาขึ้นที่เสียเทรนนะคะจากที่เราตีกันไว้ตั้งแต่ week ก่อนเนาะ ยังคงเป็นแบบนี้อยู่นะคะยังไม่ได้กลับมาเป็นขาลงถ้าจะกลับมาเป็นขาลงก็อย่างที่แวมบอกเนาะจะต้องทะลุลงไปได้นะคะ โอเคต่อกันนะคะมาดูที่4ชั่วโมงกันบ้าง4ชั่วโมงนะคะตอนนี้เทรนยังคงเป็นเทรนขาลงอยู่ทุกคน นี่ตั้งแต่เมื่อ week ก่อนเนาะปึ้ง และล่าสุดเหมือนเขาจะเสียเทรนของขาลงเห็นไหมคะแต่ว่าแรงขายยังเยอะอยู่ตอนนี้นะคะ QM buy เนี่ยโอ้โห เหมือนจะเอาไม่อยู่แล้วนะ นี่ QM buy เหมือนจะเอาไม่อยู่แล้วนะคะจะเห็นว่าเขามา action เด้งอยู่ประมาณหนึ่งเนาะซึ่งอย่างที่แวมบอกตรงเนี้ยกรอบโซนค่อนข้างกว้างนะคะถ้าเกิดใครจะเล่นเนี่ยจะต้องมี confirm ซึ่งมันยังไม่มี confirm แบบที่เราวาดกันนะคะก็คือที่เป็น QM buy ซ้อนเข้าไปในกรอบนี้อีกทีนึงนะคะไม่มีเลยเด้งนิดเดียวแล้วก็ลงต่อเลย ดังนั้นตรงนี้นะคะราคาเนี่ยมีโอกาสมากๆที่อาจจะมาทำ new low ก็คือลงมาถึงจุดล่างนะคะจุดล่างนี้ก็คือ ตรงนี้ นี่โอ้โห แวมให้เป็นกรอบนี้แล้วกันนะคะเพราะว่าถ้าข้างล่างกว่านี้ก็คือจะหลุด demand ไปแล้วนะคะแถวๆเนี้ยก็มีโอกาสนะเพราะว่าตรงนี้นะคะยังมี demand zone ของ4ชั่วโมงซ้อนไว้อยู่จำได้ไหมคะที่เราตีกันไว้เนาะ แวมให้เป็นสีฟ้าละกัน นี่ตรงนี้นะคะยังรอเราอยู่นะ แถวๆนี้ก็มีราคาในยะด้วยก็คือ 15700 ถ้าราคาหลุดมาเนี่ยมีโอกาสที่จะวิ่งมาถึงตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ โอเค นี่ตรงนี้ก็น่าสนใจนะคะ กับอีกจุดหนึ่งที่ตอนนี้ราคากำลังลงมา test แล้วนะคะ ใกล้แล้วก็คือ 15800 นั่นเอง 15800 เนี่ยราคาเนี่ยเคยมา test ไปแล้วนะคะ 1 รอบคือตรงนี้เห็นไหมคะ แล้วเขาก็ทำผลงานได้ด้วยนะ ก็คือส่งราคาขึ้นไปทำ high ล่าสุดเลยนะคะ แล้วก็จริงๆเขาได้สร้าง demand ใหม่บริเวณนี้ไว้ด้วย ทุกคน ดังนั้นนะคะ ถ้าเราจะมองว่าเฮ้ยตรงนี้มี demand มีแนวรับ ถ้าเราอยากจะ buy เราทำยังไงนะคะ ให้ใช้วิธีเดิมเลยนะคะ รอให้เขาสร้าง pattern ให้ชัดเจนว่าเฮ้ยสมมุติลงมาตรงนี้นะคะแล้วไม่หลุดแล้วดัวเดียดัวเดียนะ แล้วมี pattern อะไรก็ตามให้เราสามารถที่จะพิจารณา buy ได้ เช่น QM แบบนี้ นะคะ นี่อย่างนี้แล้วเราค่อย buy แต่ถ้าแบบโอ้โห ยังไม่มีการสร้าง pattern ที่เป็น QM นะ อาจจะอย่างมากก็คือลงมาพักตัวนะคะ พักตัวพักตัวพักตัว แต่ไม่มี QM ให้เราเห็นนะ ตรงเนี้ยเราจะไม่ buy นะคะ เพราะมีโอกาสที่เขาจะทุบลงไปข้างล่างปึ้งแบบนี้เลย นะคะ ถ้าอย่างนี้นะเราจะไม่ buy แต่ถ้ามี pattern นะคะ ที่บ่งบอกว่า 15800 ยังคงมีแรงซื้ออยู่แบบนี้ เราจะเล่นนะคะ โอเคนะ เห็นไหมคะว่า pattern นี้จะได้ใช้บ่อยในดัชนีนะคะ ทุกคนเราใช้ได้ดีด้วย ถ้าไม่มีเราก็ไม่เล่น ประมาณนี้นะคะ ถ้าสำหรับการ buy ข้างล่างก็เช่นเดียวกัน เราจะต้องรอ confirm นะคะ แต่ว่าถ้าใครจะเล่นสัมผัสแรกเนี่ย <coughs> ของ 15700 เนี่ย อยากให้ดูโมเมนตัมด้วย ถ้าแรงซื้อน้อยนะคะ ลงมาตรงนี้ แล้วแรงซื้อน้อยเนี่ย เราจะไม่เล่นสัมผัสแรกนะ เราจะต้องรอ confirm แบบนี้ แต่ถ้าลงมาแล้วแรงซื้อเฮ้ยไม่ได้น้อยจนเกินไปนะคะ ก็คือ ตรงเนี้ยประมาณ 60 pip เนี่ยอาจจะเก็บเด้งได้ วิธีดูแรงซื้อแรงขายก็มีโค้ดฟิล์มนะคะ บอกไว้อยู่ ใน YouTube ของ Bravo นะคะ หรือถ้าใครเป็นนักเรียนก็จะรู้อยู่แล้วเนาะวิธีดูว่าเฮ้ยแรงซื้อมัน over หรือเปล่านะคะ หรือแรงขายมัน over หรือเปล่าดูยังไงนะ โอเค ทีนี้ลองมาดูฝั่ง sell กันบ้างไหม เพราะว่าเทรนด์ของ 4 ชั่วโมงเนี่ยเฮ้ยยังคงเป็นลงอยู่นะ ยังไม่มีอะไรบ่งบอกว่าเขากลับตัวเป็นขึ้นนะคะ ก็ถ้านะคะ ถ้าราคาขึ้นมาตรงนี้เนี่ย มีโอกาสที่เขาจะกลับมาหา pattern นี้ได้ค่ะ ปึ้ง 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 ถ้าเขาม้วนนะ ตรงนี้จะได้อะไรเอ่ย QM sell นั่นเอง ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันที่เขาจะมาปึ้งเด้งตรงนี้ แล้วก็ลงมาข้างล่างนะคะ เป็น QM sell เพราะว่าอะไร เพราะว่าเทรนด์ยังคงเป็นลงนะสำหรับ 4 ชั่วโมง ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะยังกาง Fibo ไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าเขายังไม่ได้ม้วนตัวนะคะ แต่ถ้าม้วนตัวเนี่ยคิดว่าเนี่ยจุด QM เนี่ยจะอยู่แถวๆบริเวณ supply ที่เขาสร้างไว้เนี่ยแหละนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกทีนึง แต่ถ้าเขาปรับตัวลงไปเลยเนี่ยเขาเปลี่ยนโครงสร้างเนี่ยเราก็จะไม่ได้เล่น QM แล้วนะคะ เราอาจจะไปหาจังหวะ sell หรือว่าเล่นอย่างอื่นแทน เนาะ โอเค เดี๋ยวขอไปดู 1 ชั่วโมงกันบ้าง โอ้โห 1 ชั่วโมงนี่ราคานี่ก็คือปรับตัวลงแบบรัวๆเลยนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขามีการสร้าง supply ตรงนี้ไว้ด้วย สร้าง supply ตรงนี้ไว้ด้วย ชึบ ตรงนี้นะคะนี่จำ15900ได้ไหม ตรงนี้เนี่ยเป็นแนวรับเดิมจำได้ไหมคะ นี่ที่มีความแข็งแรงมากๆนี่15900ทีนี้ถ้าราคาหลุดไปได้จากแนวรับจะกลายเป็นแนวต้านนั่นเองนะคะ ถ้าตรงนี้นะราคาเด้งขึ้นมาเนี่ย เราสามารถที่จะพิจารณานะคะ sell สั้นๆได้นะคะ อาจจะลงมาตรงนี้ อีกหนึ่งหัวแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเขาเด้งมาจาก 15800 แบบนี้ก็อยากจะให้ลดเสี่ยงนิดนึงนะคะ แต่ตรงนี้มีทั้งโซนแล้วก็มีแนวต้านด้วย ตรงนี้สวยนะคะ มองว่า sell ได้นะ โอเคนะคะ 15900 เนี่ย SL ก็ไม่ไกลนะคะทุกคน อาจจะบางคนจะเล่นตั้งแต่ขอบโซนก็ได้เนาะ ตรงนี้เนาะ SL เนี่ยถ้าจะเอาเหนือสวิงเลยก็ประมาณ 50 pip นะคะ มีระยะให้เราเล่นอยู่ นะคะ 50 pip เนี่ยได้ หรือถ้าใครมี pattern ในการช่วย confirm นะ บริเวณนี้แบบหาจุดเข้าที่ปลายไส้หน่อยเนาะ หรือเข้าที่ถ้าสัญญาณมันมาตรง 15900 แบบนี้ SL ก็จะแค่ 30 pip เท่านั้นนะคะ ลองดูนะคะ บริเวณนี้น่าสนใจ นะคะ แล้วก็สำหรับการ buy ก็เหมือนเดิม เนาะ ก็คือรอตรงนี้นะคะ ให้มี pattern confirm โอเค สรุปแผน DE วันนี้นะคะ เราจะรอ buy กัน 2 จุดก็คือ 1 แหละ 15800 แต่ 15800 เนี่ย เราจะต้องรอให้มี pattern confirm แบบนี้ ถ้าไม่มีเราจะไม่เล่นนะคะ แล้วก็ 15700 ถ้าราคาหลุดลงมา เช่นเดียวกันนะ ถ้าเกิด แรงขายยังมากเนี่ย เราจะต้องรอการ confirm เพื่อที่จะ buy ขึ้นไปนะคะ ส่วนการ sell นะ การ sell ก็คือ มีจุดแรกคือ 15900 เนี่ย sell ได้น่าสนใจนะคะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดู US 100 กัน US 100 นะคะ โอ้โห week ที่แล้วปิดแดงมากนะคะ ก็คือต่อเนื่อง ลงต่อเนื่องมาเลยนะคะ ก็ หลังจากที่เขาเนี่ยไม่สามารถยืนเนาะ 16,000 ถ้าจำไม่ผิดนะคะ จะเป็น 16,000 16,000 ถ้วนๆเนี่ยแหละทุกคน ถูกไหมถูกแหละ โอเค 16,000 นะคะ แล้วก็เนี่ยแทงชนะไปได้ก็จริงแต่ว่าหมดแรงแล้วนะคะ มีการกลับโดนเทขายอย่างต่อเนื่อง มีโอกาสมากเลยที่เขาจะลงมาหา demand นี้นะคะ ซึ่งเป็น demand ถัดไปเนาะเป็น demand ที่มี imbalance แข็งแรงด้วยนะคะ ถ้าเกิดเขาหลุดไปเขาก็จะลงมาหาตรงนี้นะคะของ week ซึ่ง week ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ เหมือน DE เลยนะคะ ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นถึงแม้ว่าเขาจะหลุดลงมาถึงข้างล่าง ก็ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ ดังนั้นตรงนี้ยังมองหน้าเทรด buy ได้เปรียบสำหรับ week นะคะ แต่ตอนนี้เขายังติดอยู่ที่กลุ่ม demand กลุ่มนี้อยู่นะคะ ทั้งกลุ่มเลยนะคะ ยังไม่ได้หลุดนะ ดังนั้นอ่ะก็ยังมีโอกาสเสมอเหมือนกันที่เขาเฮ้ยอาจจะมากลับตัวก็ได้นะคะ โอเคอ่ะไปดู day กัน day ตอนนี้นะคะทุกคน โอ้โห เขาเป็นขาลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่บอกก็คือตีลงได้นะ แล้วก็ไม่พอหลุดสวิงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน โหดังนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มมองเนาะหน้าเทรด sell หลายๆคนก็เริ่มจะ sell กันมาแล้ว อย่างที่คราวที่แล้วเนาะใน time frame เล็กๆที่เริ่มมี pattern ให้ sell แวมก็ให้ sell นะจำได้ใช่ไหมคะใน 4 ชั่วโมงเนาะแต่ว่าเราจะต้องยังลดเสี่ยงอยู่เพราะว่าตรงนี้เห็นไหมพื้นที่สีเขียวยังคุมอยู่ พอเรามาดูใน day นะคะ เราจะเห็นว่ายังมีอีกหนึ่ง demand ที่คุมเขาอยู่นะคะ ก็คือตรงนี้นี่เราจะตีให้แคบลงนะคะ ก็คือตรงนี้เนี่ยแหละ <coughs> ดังนั้น ยังมีโอกาสนะคะที่ราคาจะกลับตัว ถ้าเราจะ buy นะ ถ้ายังไม่มีสัญญาณกลับตัวเราก็อย่าพึ่งนะคะ ก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกัน เพราะตอนนี้ day เป็นลงแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดู 4 ชั่วโมงกันบ้าง day เป็นลงแน่นอนโห4ชั่วโมงก็ลงทุกคนลงแบบแข็งแรงด้วยนะคะ แล้วก็ ด้านถัดไปของ 4 ชั่วโมงก็คือจะซ้อนอยู่กับของ day เนี่ยแหละนะคะ จะจริงๆตั้งแต่แถวๆบริเวณนี้เลยนะ เปลี่ยนเป็นสีฟ้านิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือของ 4 ชั่วโมง ซึ่งของ 4 ชั่วโมงเนี่ย ตรงนี้ถามว่าแข็งแรงไหมก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะ เพราะมันเป็นลักษณะของราคาที่ไหลขึ้น เนาะ แต่ว่าตรงนี้ก็มี demand day ซ้อนอยู่ด้วย ดังนั้นนะคะ ตรงนี้มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะเด้งได้ นี่มีหลักร้อยด้วยก็คือ 14,900 นะคะ แล้วก็ 15,000 อยู่แถวๆนี้แหละ เนาะ แถวๆนี้ตอนนี้ราคากำลังจะมา test 15,000 นะคะ อ่ะ ดังนั้นนะคะ เทรนด์เป็นลงเนี่ยขาลงได้เปรียบแล้วตอนนี้นะคะ ถ้ามี pattern ให้เรา sell เรา sell ได้นะคะ แต่ตอนนี้ราคามาติดอยู่ที่ฝั่งสีเขียวอีกแล้วทุกคน ดังนั้นทำยังไงดีนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูใน 1 ชั่วโมงว่ามีอะไรสวยๆให้เราเล่นหรือเปล่า ตอนนี้นะคะยังไม่ค่อยเห็น Supply สวยๆแข็งแรงเท่าไหร่เนาะอย่างของ 4 ชั่วโมงเนี่ยก็อาจจะมีเป็นข้างบนตรงนี้เลยนะคะเป็นข้างบนตรงนี้แต่ว่าน่าจะเป็นของ 1 ชั่วโมงมากกว่านะคะ 4 ชั่วโมงเนี่ยเขายังจับสวิงไม่ได้นะคะตรงนี้น่าจะเป็นของตัว 1 ชั่วโมงนะคะ ถ้าของ 4 ชั่วโมงเนี่ย ถ้ามีจริงๆนะทุกคนเป็นข้างบนนู้นเลยนะคะเป็นข้างบนนู้นเลยซึ่งยังค่อนข้างไกลอ่ะเดี๋ยวแวมพาไปดูใน 1 ชั่วโมงถ้าเอาใกล้สุดนะคะก็คือจะมีเป็น supply กลุ่มนี้ นะคะที่ราคาเพิ่งสร้างทิ้งไว้เนาะแล้วก็ มีหลักร้อยด้วยก็คือ15100นั่นเองนะคะ นี่แล้วก็ ข้างบนนี้นะคะก็คือจะเป็น supply อีกชุดหนึ่งนะคะที่สร้างตัวนี้ขึ้นมานะคะ อ่ะก็ ปึ๊บตรงนี้นะคะทุกคน มีโอกาสเหมือนกันที่ราคาเนี่ย ถ้ายังไม่กลับตัวนะเขาขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะมาติดอยู่แค่ตรงนี้แล้วก็ลงต่อ เนาะแล้วก็ถ้าเราอยากจะ buy จริงๆนี่โอ้โหต้องรอให้ราคาสร้าง pattern QM เลยคือถ้าเป็นราคาปัจจุบันนะคะราคาควรจะต้องชนะ high นี้ที่ส่งมาทำ low ล่าสุดเราถึงจะมองย่อ buy นะคะแต่ถ้าไม่มีเนี่ยโอ้โหตอนนี้หน้าเทรด sell ยังคงได้เปรียบนะถึงแม้ว่าเขาจะเริ่มเข้าสู่ demand แต่สัญญาณกลับตัวเนี่ยยังไม่ชัดทุกคนเห็นไหมว่าจังหวะที่เขาขึ้นไปเนี่ยปึ้งปึ้งพยายามขึ้นไปหลายแท่งมากแต่เวลาลงคือลงป้าบป้าบป้าบเลยเห็นไหมคะว่าสีเขียวเนี่ยโหพยายามจะขึ้นไปเอามีแรงขายสู้พยายามจะขึ้นไปแต่อันเนี้ยเวลาลงนี่คือลงลงลงอย่างเดียวเลยนะคะบ่งบอกว่าเนี่ยแรงขายยังแข็งแรงมากๆนะคะดังนั้นเนี่ย ตอนเนี้ยยังสามารถ sell ได้นะทุกคนอาจจะลดเสี่ยงหน่อยเพราะว่าสีเขียวดันขึ้นมานะคะแต่จะบอกว่าโซนตรงนี้ก็ไม่ได้แข็งแรงแล้วเพราะว่าโดนทดสอบหลายรอบดังนั้นนะคะตรงนี้จุดแรกของ1 US 100นะคะก็ตั้งแต่15100เนาะจนถึง ขอบบนเนี่ยประมาณ50 pip เนี่ยสามารถพิจารณา sell ได้เลยนะคะ sell ได้ เนาะ มีโอกาสที่เขาจะ ปึ๊บแล้วก็ลงไปอีกนะคะหรืออาจจะลงไปหาโซนข้างล่างที่เรารออยู่ ก็ได้เช่นเดียวกัน ประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้าจะ sell เนี่ยแนะนำนะดูดีๆถ้าแรงซื้อเข้ามาหรือมาเป็น fast return อย่างเงี้ยเราก็จะไม่ sell นะคะต้องดูการกลับมาด้วยนะประมาณนี้นะคะสำหรับตัว US 100โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะโหวันจันทร์ทั้งทีเนาะเราจัดเต็มเลยวิเคราะห์แบบภาพรวมนะคะมีการรีวิวแล้วก็ เห็นมุมมองทั้งมุมมองภาพใหญ่นะคะแล้วก็ภาพเล็กนะคะสำหรับ Day Trade แบบพวกเรานั่นเองเนาะโอเคเป็นยังไงกันบ้างนะคะถ้าชอบก็สามารถคอมเมนต์นะคะติชมกันได้เลยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันต่อเดี๋ยวแวมพาอัปเดตเช่นเคยนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเดี๋ยวไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว SL และ TP มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า 2,100 ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า 8 ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ